ได้นอนไหมนี่
ครับเมาครับ999 บาท
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ กีฬาอุ๋งอิ๋งพึ่งมาฮอดครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งพึ่งมาฮอดหลังเวทีพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ไม่แต่อันนี่เนาะมีอะไร
เอา ขอทำตัว
เอามาเลยครับเชิญเลยครับเสีย โอ้ เสียมามีหมกเก้าอี้นั่งประจำตำแหน่งเลยเนาะครับเนาะ
พอดีได้โอกาส
เสียเนาะแน่นอน
เหมือนไม่กวาดเลยเนาะ
เสียบีลำเพลิน Official หายหน้าหายตาไปใส่เมื่อวานเนี่ย
ไล่นี่คือไล่พิเศษไล่พ่อลูก
กลับบ้านครับ
ครูกำลังเขียนเรื่องเป็นเรื่อง
ว่ามันไปท้าชนะใดน้ำเขา
เอาไป
ไหลแท้แน่นอน
เหมือนกับละครเวทีเลย
แน่น้ำตาไหลแน่นอน
น้ำตาไหลแน่นอนเพราะว่า
9 วัน 999 บาท
เพราะ
อันนั้นพ่อลูกไหม โชว์พ่อลูกไหมครับ พ่อโจกำลังให้ครูบิกกี้กับครูบี้
ครับ
ทำเรื่อง story อุ๋งอิงบนเวทีแท้แน่นอนครับ
โอ้
เมาเลย999 บาท
Big story
ครับ
เหมือนกับเขาเคยเฮ็ดคุมพิษที่กี้มันบอกเป็นละครเพลงประมาณนั้น
เมียนเมียนเมียน
ใส่เสื้อครู เดี๋ยวไม่ใส่เสื้อครู
คักเนาะ
โอ้ยบ่ได้นัดกันนะหนูใส่ก่อน
แม่บอ
อะไรเดียว เดินมาได้
อันนั้นมัน
ครูนี่ครูทำอะไรครูกัดกัน โอ้ย ตกใจเบิร์ด
พี่น้องเสียพะลงไปแล้วลงได้มาอย่าฟ้องกัน
นั่นเองแม่เรียนเองกัน
แมนโบข้าวโคตรกับเฟนโบข้าวโคตรกับเฟน
พี่นนท์เด็ด หมูเพชรอยู่บนพื้นเพชรบ่ได้
ไม่ได้นอนย้อนเฮ็ดเฟสนี่แหละ
เบียร์เขาได้บอเฟน
เขาได้ลูกมีปัญหาอยู่คนเดียวยังวะเจ้าเขาได้บ่
อีเด้อีน้อยๆนี่ก็บ่ได้ดิ
บ่ได้นี่ก็บ่ได้
บ่ได้คือกันไอ้ก็บ่ได้
เออว่า
บ่ได้
ก่อน
เสียงดังเลยนะพี่น้องครับของโทรศัพท์เช็คบัตรไป
จนกี่ขาดจนนอนหลับไปตื่นมาเห็นไหมก็คือสั่งให้
ได้ไหม
เอายับให้ไปดิ
ของพ่อเอกไม่เป็นไรใช่ไหม
บ่ต้องให้มันหมุนบ่ต้องให้มันหมุนมัน เครื่องมันเสีย
พ่อเป็น
แล้วมันติดนั่นบ่ ติดกล่อง
ไปเลยแม่ เฮ็ดบ่ได้เลย
ฟังเอาเด้อพี่น้อง เสียงในฟิล์มเด้อพี่น้องเสียงในฟิล์มจักผู้ใดบอกเนี่ย
แฮกก็แฮกของเนี่ย
ที่แรกตกใจเบิดท้ายรูปลงครูผู้สาวว่าเป็นเมียแฮกเฟซไหม มาเมียแฮกเฟซ
น่ารักว่า
อันนี้ก็เข้าไม่ได้เนี่ย
แก
<laughs>
มาอีสานเอาไปของน้ำ
ครับคือเสียนนท์บอกได้ครับผมผู้ใดติดตามด้วยฝากติดตามด้วยครับ
ไม่ได้เห็นดิ
นี่อย่างไร
จะแสบ
จำแก้ว
นะ
ภาคอีสานนี่ในบางมงมาหลายแท้
ยังล่ะ
ไล่สดอยู่หน้าเวทีเลยเมื่อหนึ่งไล่สดเมื่อหนึ่ง
โอ้ยหลายแสบ
ส่งไงเขาไหม
บางที
ธนดลอาจารย์ฝากความมาหาเด้อแล้วสิบอกอีกคนนึง
โอ้มันเป็นตะกี้ดอกไม่ได้เห็นบางพริกมันหลาย
ไปมาแล้ว
มันจะเสียบดังลูก
โอ้ยแสบ
แค่ได้บอกฝากความคุณธนดลเตือนไว้
เป็นแต่แสบดากก็โลกว่าซั่นมาพริก
เกียวเกียวก็เหมือนสุรสใจอีแม่อีกแหละ
พอชิตาเอาย่าอย่างมา
โอ้ย
แกไอ้
สาวกินยาแล้วสบายเพื่อนดิเสียงเป็นแบบว่าเกือบบลอดเนาะ
ก็เมื่อคืนผมก็สู้จนสว่างคาตา
แพ้ไงแพ้หลอดว่า
ของจริงเลยมันของแท้ของจริงเลยมันของแท้ของแท้
เนี่ยทำได้ดี
เด้อค่ะพี่น้อง
ทีนี้
คอยหลดทั้งคู่ทั้งพ่อแต่ว่าทูต
คนโคราชนะของจริงเลยว่าของแท้
ใส่ของฮักเด้อ
ทราบว่าเรื่องสุดกูมีเฟสอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นผมมันรักจัง
จะฟ้องเขาได้ละกี่พ่อก็สิ
โอ้ยแต่มันกินอ่างเนาะแต่มันกินอ่างเขาเนาะทั้งพ่อทั้งลูกมันแหมเบิ่งดูเฮ้ย
แต่แสบ
แต่มันกินอ่างไม่ได้แสบข้างนอก
บักม่วงเตี่ย
เออ
โอ้
พ่อยังกินหลายยังไรติดกาโพนี่ดิ
กินแล้ว
ที่ไหนยังเจ้าย่าเห็นเจ้าย่า
มื่นไล่ครับมื่อนี้ครับพ่อเอก
ห้องน้ำบ่มีเด้อห้องน้ำบ่มีเด้อ
นั่งขี่ร่มพานุดากเย็นโวโวเลยแหละ
น้ำที่ละโอ้ยบอกเป็นแต่แสบบ่โล
ยังไงก็ได้ครับ
ของจริงเลยว่าของแท้ของจริงเลยว่าของแท้
ตำรวจไอ้เฮ็ดจังไดก็ได้
สวัสดีแม่หน่อยด้วยครับสวัสดีแม่หน่อยครับ
เฟสจะตายป่ะ
ก็ตาย
ตาย
เจ้าคือตาย
เอา
อย่ารุ่นกันตาย
นิมนต์นอน
ของแท้จ้าของแท้แท้แท้ต้อง
บ่ตาย
มีทหารรอเรือ
ผู้ใดเบิดมือบ่ตายได้พอกันใช่
ผู้ใดตด พี่เบียร์ได้นี่ คนอัตราหน้าหลาดไม่อยู่ตด
ไม่ไม่อีหลีด้วยเนี่ย
พูดน่ะ
มันมาใส่กิน
ไอเบี้ยตัวตี
น้ำบ่ได้ต้นไหนกินได้บัด
มึงอย่าเว้ากูน่ะคิดมาก
มึงจะเอากินเอง
มันจังซี่ตัวมันมีของหัวตัวอยู่นี่ มันมีของหัวอยู่นี่ครับ
ไปสบาย
พอกันกันลูกนี่นี่แล้วมันจะได้
โอ้จะเป็นอาข้างเนาะ
แหลมฉบังโอ้ยเห็นแต่น้ำกันเลย
พี่น้องไม่ได้มากินมะม่วงครับ
เดี๋ยวเรานะ ว่าเขาอยู่ใกล้ศรีสะเกษต่อมือนะ
กินสมบักม่วงพี่น้อง
สีลมปทุมธานี
รอเศร้าเช็คพี่น้องครับด้านหลังเวทีอุ๋งอิงมาหอดเมื่อกี้นี่พี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน OFFlCAL นะครับไทยลาวอุ๋งอิงให้เบิ่งครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับพี่น้อง ดันช่องป๋าโก้ซอยในคนติดตามยังหมดหลายครับพี่น้อง อุ๋งอิงมาแล้วหลังเวทีครับมากครับ จัดบักม่วงเลยครับพี่น้องครับ ใส่บวยๆเลยเป็นตาแซ่บครับพี่หลายครับ
โลกนะครับบางคนนี่กินมากินนี่คือ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องครับกดติดตามกด Subscribe กับช่องป๋าโก้ลำเพลิน OFFlCAL ครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับ ไม่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะครับเป็นกำลังใจกับยูทูบเบอร์ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
แต่งหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยอยู่